สามลีกนะฮะ พี เอส เอ ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ไปก็เป็น
สโมสรพัทยายูไนเต็ดครับขอนำทุกท่านมายังหนองปรือสเตเดียมครับในการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปี พี เอ League สองพันยี่สิบสี่ ครับคู่ระหว่างสโมสรพัทยายูไนเต็ดครับวันนี้มาในเสื้อสีฟ้าขาวครับพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับมาในชุดเก่งสีส้มน้ำเงินครับ
ธรรมนูญเชียงเกษม
วันนี้ทั้งสองทีม มาแข่งขันกันในรายการนี้ก็เป็นแมตช์ที่สี่แมตช์ที่สามของของการแข่งขันในปีนี้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูรายชื่อของนักกีฬาของทั้งสองทีมกันครับ วันนี้พัทยายูไนเต็ดครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับนำโดยผู้รักษาประตูหมายเลข สามสิบเอ็ด ครับณัฐกิจคณาพรถาวรพัฒน์ครับคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนครับจับคู่กันระหว่างหมายเลข สี่สิบสี่ ครับพุทธิพงษ์จันแจ่มศรีครับจับคู่กับหมายเลข สี่สิบเจ็ด กรวิทย์ไกรวงศ์ครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายใช้หมายเลข สิบสี่ ครับกรวิทย์ประสาทแสงทางขวาใช้หมายเลข สิบเจ็ด ครับวณิชนันท์จันทวดีส่วนมิดฟิลด์สามคนครับมิดฟิลด์ตัวรับ หมายเลข แปดสิบเจ็ด ครับตัวกลางครับณัฐชัยและปานแก้วครับทางซ้ายใช้หมายเลข สิบเอ็ด กัปตันทีมครับปะลุน ปะลุนฤทธิ์นะครับสิงห์โนนนะครับทางขวาใช้หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ครับธนกิจ ดวงตะวันครับ ส่วนข้างหน้าสามคนครับจากซ้ายไปขวาครับใช้หมายเลข แปดสิบหก ครับณัฐพรและปานแก้วครับทางขวาใช้หมายเลข หกสิบเก้า ธนวัฒน์ ศรีสวัสดิ์ครับและหน้าเป้าใช้หมายเลข สี่สิบแปด วีรพัฒน์โพธนอมครับ ส่วนวันนี้การท่าเรือ เอฟ ซี ครับมา ในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ใช้ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งครับณัฐวุฒิผู้ผู้บุญครับคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนครับจับคู่หมายเลขสองครับธนกิจ โพนทองถิ่นครับจับคู่กับหมายเลขห้าธรรมนูญเชียงกเกษมส่วนทางวิงแบ็กฝั่งขวาครับใช้หมายเลขสิบเจ็ดครับณัฐวุฒิอีสาครับทางซ้ายใช้หมายเลขสามอดิศรหวันเตะ ส่วนมิดฟิลด์สองคนครับใช้หมายเลขสิบสองครับวิรัตตู้เอี่ยมครับจับคู่กับหมายเลขสิบสี่วรชัยโพธิบาลครับและวิงริมเส้นฝั่งขวาใช้หมายเลขสิบเก้าธนพัฒน์วังจันทร์ครับทางซ้ายใช้หมายเลขยี่สิบสามสันหนัท ทองจันทร์ครับส่วนหน้าสองคนครับใช้หมายเลขยี่สิบครับภัควัฒน์สัพพโสกัปตันทีมครับจับคู่กับหมายเลขเจ็ดครับอานนท์แพงสาโดยวันนี้โค้ชรณชัยสยมชัยครับนำทีมมา แข่งขันในวันนี้ด้วยครับสำหรับทั้งสองทีมนี่แข่งขันมาแล้วสองนัดนะครับโดยพัทยายูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้าของตารางคะแนนครับแข่งขันสองนัดเสมอหนึ่งครับแพ้หนึ่งครับมีอยู่หนึ่งคะแนนครับโดยนัดแรกนี่บุกไปเสมอกับพัทยากับทางระยองยูระยอง เอฟ ซี ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนหนองบัวพิชยะพ่ายมาสกอร์หนึ่งประตูต่อสองก็น่าสนใจครับวันนี้กลับมาเล่นในรังเหย้าที่ ทางสนามเทศบาลหนองปลือนะครับวันนี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ในสนามครับวัชรศักดิ์อินทรักษ์นะครับ ส่วนทางการท่าเรือ เอฟ ซี อยู่อันดับที่หกของตารางครับแข่งขันสองนัดเช่นกันครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีหนึ่งคะแนนเช่นกันครับโดยแมตช์แรกไปบุกไปเสมอชลบุรี เอฟ ซี ครับ ศูนย์ศูนย์ นัดล่าสุด เปิดบ้านพ่ายให้กับ True Bangkok United ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่ครับวันนี้อยู่กับผมธงสอนวิทย์ครับบรรยายเกม การแข่งขันครับก็เป็นฟุตบอลรายการที่รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับซึ่งจัดปีนี้เป็นปีแรกน่าสนใจครับหลายๆทีมทั้งไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองครับส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันวันนี้สวัสดีแฟนๆสองร้อยกว่าท่านนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางพัทยายูไนเต็ดด้วยครับที่ถ่ายทอดสดให้เราชมในวันนี้ร่วมกับทาง เอส อาร์ ซี และศรีราชาไลฟ์มีเดียนะครับ สำหรับเกมเอาละผู้ตัดสินครับให้สัญญาณเริ่มเกมแข่งขันครับวันนี้พัทยาครับจะบุกจากทางขวา ไปซ้ายครับโดยมาในเสื้อสีฟ้าขาวครับชุดเก่ง ขึ้นเกมมาทางขวาครับวันนี้อยู่ที่ทางธนกิจครับดวงตะวันไหลย้อนกลับมาพยายามเคาะบอลสั้นๆก่อนครับกรวิทย์ ออกมาทางซ้ายครับ ให้กับทาง มันมีสองกรวิทย์นะครับกรวิทย์ ประสาทแสงกับกรวิทย์ วงไกลครับ มาเซตกันใหม่ พุทธิพงศ์ ลำเลียงบอลขึ้นมาครับเป็นรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็เป็นการเปิดโอกาสครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็พยายามเปิดโอกาสให้หลายๆสโมสรครับสร้างทีม B ขึ้นมาครับในการแข่งขันนะครับในการแข่งขันที่จะ พัฒนาเยาวชนที่เติบโตขึ้นมาครับเอาแทงบอลมาตรงกลางครับแล้วเสียบอลให้กับการท่าเรือครับตัดบอลได้ดึงจังหวะไว้ก่อนครับโดนลุมสองคนครับยังปั๊มบอลแย่งมาได้ครับจังหวะนี้อัธชัย แล้วอัธชัยปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายบอลกระดอนมาเข้าทางของพัทยาครับเก็บบอลได้ ออกมาทางซ้ายก่อนครับมาเลาะมาเซตกันที่ทางกรวิทย์ครับออกมาทางซ้ายที่ทางกรวิทย์อีกครั้งครับมีสองกรวิทย์อยู่ในสนามครับ กรวิทย์วงไกล ออกไปทางขวาพุทธิพงศ์ แล้วเปิดบอลยาวมาข้างหน้าครับมีใครไหมปล่อยบอลตกแล้วลึกถึงผู้รักษาประตูปล่อยบอลออกหลังครับเป็นลูกเตะเขตประตูของทางการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจ้าครับแดดก็ยังแรงอยู่ครับเนี่ยครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางการท่าเรือ เอฟ ซี ครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีหมายเลขหนึ่งนี่ณัฐวุฒิภูผู้บุญนะครับ จะได้ตั้งเตะจากเขตประตูขึ้นมา ครับเปิดบอลยาวขึ้นไปข้างบนครับสำหรับทางการท่าเรือครับบอลลอยโด่งแล้วหม่งจังหวะนี้มากระดอนเข้าทางครับแหมกรวิทย์เคลียร์ขึ้นไปก่อนครับ เก็บบอลสองไว้ได้ครับสำหรับการท่าเรือครับออกมาทางซ้าย มาที่สันหนัทครับมาจังหวะนี้ปล่อยบอลปิ้นออกครับมีตัวสอดขึ้นมาใช่ครับกัปตันทีมของทางการท่าเรือ เอฟ ซี ครับหมายเลขยี่สิบภัควัฒน์สัพพโสเป็นบอลทุ่มของการท่าเรือครับทุ่มสั้นมาเล่นกันสั้นๆริมเส้นฝั่งซ้ายเอาครับมีตัวสอดขึ้นมาตรงกลางมาจังหวะนี้ tackle ผู้ตัดสินยังให้เล่นอยู่มายังไม่ฟาวครับ ออกมาทางขวาแล้วข้างหลังมีเติมสไลด์ยังอยู่ครับเติมขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวาล็อกหนึ่งสองแล้วไปครับเติมเกมแล้วมันไม่รู้จังหวะครับยังไม่คลิกครับจังหวะสุดท้ายครับเป็นบอลทุ่มของทางการท่าเรือ เอฟ ซี ให้น้องๆได้เก็บประสบการณ์ไปด้วยครับเอาครับเซตบอลกันใหม่ครับพุทธิพงศ์ ตรงกลางมีใครไหมอ้าวเก็บบอลได้แล้วเอาครับเก็บบอลได้ครับพัทยามีตัวสอดดึงจังหวะแล้ว มาตรงกลางเอาครับหลุดพักบอลแม่เก็บบอลไว้ไม่ดีครับมีกองหลังขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ปั๊มบอลสุดท้ายเอามาเข้าทางพัทยาครับได้บุกต่อครับพลิกขึ้นมาได้ครับกัปตันทีมโอ้ปรุณฤทธิ์ครับมาปรุณฤทธิ์ครับมาเป็นใบเหลืองแรกของเกมครับหมายเลขสิบสองครับวิรัตตู้เอี่ยมครับโอ้โหครับ เอฟ ซี แกเยอะด้วยครับหมายเลขสิบสองครับรับเหลืองแรกไปแล้วครับในเกมนี้ครับ ในนาทีที่ยี่สิบเก้าครับ โอ้เนี่ยพลิกมาแล้วมาสไลด์แล้วมันโดนไม่เต็มเลยครับแต่มันเปิดเหมือนเปิดปุ่มมานิดนึงครับแหมลุกขึ้นมาหงุดหงิดเลยครับจังหวะนี้รับใบเหลืองไปครับต้อง tackle ตามเกมแล้วครับ ก็อธิบายกันไปครับจังหวะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ฟาวล์นะครับ สไลด์ครับเสียบอลให้กับการท่าเรือครับหลุดขึ้นไปแล้วครับมาขึ้นมาแล้วครับจังหวะสไลด์สุดท้ายโอ้เสียบบอลแม่นครับจังหวะสุดท้ายยังเสียบได้อยู่ครับ โอ้โหนิดเดียวครับโอ้โหครับออกมาเคลียร์ได้จังหวะนี้ยอดเยี่ยมมากครับกรวิทย์ไกลวงครับวิ่งมา speed มาสุดกำลังแล้วสไลด์แม่นนะครับเต็มเต็มครับโดนบอลเต็มเต็มครับโอ้โหครับโอ้โหครับ
เปลี่ยนนะครับ
จังหวะนี้
พอดีเจ้าหน้าที่ ดู ออกไม่ได้นะฮะเลยรถนิดนึงนะ
โอ้ครับจังหวะนี้ต้องเรียกใบเหลืองเหมือนกันครับทางกัปตันทีมของการท่าเรือครับมา pressing กับกับ
รถโตโยต้า
ทางผู้ตัดสินแล้วครับ
แปดสี่
โอ้ครับ
สี่แปดนะฮะ ครับทางโรงเรียนได้ขยับรถนักเรียนนะครับ
โอ้แล้วเป็น โอ้จังหวะนี้โชคดีครับยังไม่เป็นใบเหลืองนะครับของ ทางหมายเลขสิบสี่ครับต่อขึ้นไปเร็วด้วยทันไหมทันด้วยครับเอาแล้วครับเติมขึ้นมาจังหวะนี้ไหลย้อนกลับมาแล้วพลิกเข้ากรอบเขตโทษแล้วแล้วพลิกไหลมาเข้าทางแล้วแปขวาเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับจังหวะนี้ครับของทางพัทยายูไนเต็ดครับ โอ้เป็นหมายเลขหกสิบเก้าครับธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับ
ครับผู้ทำโตโยเต้นะครับ
โอ้ทำประตูขึ้นนำครับในนาทีที่สามสิบเจ็ดของการแข่งขันครับ
หมายเลขหกสิบเก้าครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับอันไว้ได้ครับโอ้โหนี่ทำถ่าย
ศรีสวัสดิ์
ถ่าย wedding สตูเลยครับนะครับเหมือนถ่ายรูปงานแต่งเลยครับรอไว้แล้วครับสำหรับพัทยายูไนเต็ดครับเนี่ยขึ้นมาทางขวาครับเติมเกมขึ้นมายอดเยี่ยมนะครับจังหวะนี้สำหรับวันนี้ชนันแล้วไหลเข้ามาแล้วเลาะตรงกลางเนี่ยจิ้มมามันสะดุดมาเข้าทางพอดีครับสไลด์ยิงยัดโอ้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ พัทยายูไนเต็ดครับนัดที่แล้วก็ยิงมาหนึ่งประตูครับธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับวันนี้ทำประตูที่สองของตัวเองในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ โอ้แล้วเป็นทั้งแปดสิบหกครับอัตพรครับ assist มาให้ด้วยแล้วยิงยัดเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วออกนำในเวลาที่เหมาะสมด้วยแหละครับ ดึงแล้วจิ้มจิ้มแล้วมันติดแล้วมันหลุดขึ้นมาครับโอ้โหสัตบุตรสอดไปแถวสองครับแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับเป็นประตูตีเสมอให้กับทีมพัฒทาง การท่าเรือ เอฟ ซี ครับนี่ครับหลุดขึ้นมาจากการสอดมาเสาสองแล้วยกนิดเดียวครับบอลไหลนิ่มๆเข้าประตูตีเสมอไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สัตบุตรขุนสุขครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เปิดบอลลอยโด่งไปเสาสองแล้วลึกไปประตูชกไว้ก่อนเอามาเข้าทางพัทยาแล้วจับเข้าซ้ายแล้วยิงยัดยังติดกองหลังแล้วบอลยังมากระดอนมาเข้าทางและผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับพัทยายูไนเต็ดหนึ่งครับการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งครับ สำหรับวันนี้พัทยายูไนเต็ดครับได้ประตูนำก่อนในนาทีที่สามสิบเจ็ดครับจากผู้เล่นหมายเลขหกสิบเก้าครับธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และเป็นสัตบุตร ขุนสุขนะครับ มาตีเสมอในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ ของการแข่งขันให้กับพอร์ต เอฟ ซี ครับการท่าเรือ เอฟ ซี เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆครับก็จะมาชมมาเชียร์กันอีกครั้งครับสำหรับแฟนๆของพัทยายูไนเต็ดครับวันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆพัทยายูไนเต็ดด้วยในแมตช์หน้าของพัทยายูไนเต็ดครับจะแข่งขันกันอีกครั้งในวันพุธที่ เก้า ตุลาคมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับวันนี้เกมมาสนุกตื่นเต้นในช่วงท้ายครับขอบคุณแฟนๆที่ติดตามชมกันด้วย